สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฟักทองกำลังเริ่มงาม ด้วงเต่าทองก็มารบกวนที่ต้นฟักทองของเราแล้วค่ะ เมื่อด้วงเต่าทองมารบกวนเขาก็จะกัดกินใบกัดกินดอก ก็จะส่งผลทำให้การติดดอกออกผลของเราน้อยลง วันนี้เราก็จะพาไปชมวิธีกำจัดด้วงเต่าทองด้วยวิธีง่ายๆ เดี๋ยวเราไปชมสูตรนี้กันเลยค่ะ เราก็จะหาสิ่งง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะ นั่นก็คือยาแก้ปวด หรือจะเป็นยาพารายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะจำนวนหนึ่งเม็ด ก่อนอื่นเราก็จะมาทุบให้เขาพอแหลกเพื่อให้เขาย่อยสลายได้ง่ายค่ะ ในยาแก้ปวดก็จะช่วยป้องกันด้วงเต่าทอง เพี้ยแมลงต่างๆ แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคเชื้อราใบเหลืองที่จะมารบกวนต้นฟักทองของเราอีกด้วยค่ะ เราก็จะใช้น้ำซาวข้าวจำนวนหนึ่งลิตรค่ะ ก็จะเทยาแก้ปวดใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะช่วยเร่งรากเร่งต้นให้เขียวงาม แล้วก็ยังช่วยในการติดดอกออกผลให้ฟักทองของเราติดดอกดีอีกด้วยค่ะ ตัวช่วยต่อมาของเราก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เราจะใช้หนึ่งฝาเครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งยอดเร่งการแตกแขนงได้ดีมากเลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างจานจำนวนหนึ่งช้อนก็จะเป็นสารจับใบ ก็และช่วยป้องกันแมลงเพลี้ยต่างๆ อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทใส่ในฟอกกี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นที่ต้นฟักทองและพืชผักสวนครัวอื่นๆของเรากันเลยค่ะ ฟักทองพอต้นรุ่นๆขนาดนี้ด้วงเต่าทองก็จะมาอาละวาดกัดกินที่ใบกัดกินที่ตามยอดของเขา เราก็จะใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำเพื่อขับไล่แมลงด้วงเต่าทองไม่ให้มารบกวนต้นฟักทองของเราค่ะ นี่คือต้นมะเขือของเรากำลังเริ่มติดดอกออกผลดกเลยค่ะ ก็จะมีด้วงเต่าทองมาก่อกวน เพี้ยต่างๆก็จะมาดูดน้ำเลี้ยง เราก็จะใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเพื่อขับไล่แมลงต่างๆค่ะ เมื่อไม่มีแมลงมะเขือของเราก็จะติดดอกออกผลดกต้นแข็งแรงต้นเขียวงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายประหยัดต้นทุนเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ